ถ้าได้เห็นสีหน้าผมและอาการแล้วเนี่ย
คือไม่เหมือนเดิมอ่ะ
โอ้โหโอ้โห จำงานนี้รอดูเลยครับคุณผู้ชม การเดินทางไกลของเราครั้งนี้ครับมาจนถึงที่นี่ครับจังหวัดราชบุรีครับอยู่กับร้านนี้คือร้านที่3ที่เรามาถึงแล้วครับกับร้าน บุฟเฟ่เฟียวๆร้านนี้ครับร้านนี้ที่เราเจอครับชื่อร้านว่าเห็นป้ายไหม ชินเซนชาบู299นะฮะ อ๋อมี229ด้วย
เป็น299
สิ่งที่เราจำได้แค่นิดเดียวก็คือแค่นี้ครับน้ำจิ้มฝาดำเผ็ดมากฝาขาวเผ็ดน้อยแนะนำให้เอา2ฝาผสมกันครับคนเทาๆ เขามีกฎกติกามารยาทในการปรับด้วยนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าทุกอย่างยังอยู่ในถาดตามปกติยังไม่ได้แบบมีการกินเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะไม่ปรับราคาสามารถคืนได้ คือคืนทั้งถาดได้ไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ที่มันลงหม้อไปแล้วแล้วทานไม่หมดถึงจะปรับราคาตาม เห็นสมควรเมื่อกี้ถามว่าถ้ามันเหลือ1ชิ้น2ชิ้นว่าไหมไม่เป็นไรค่ะเราไม่ปรับแต่ถ้ามันเหลือเยอะแบบในจำนวนถาดที่อยู่ตรงนั้นเราก็จะปรับราคาตามนั้น ถือว่ามีเหตุผลผมว่าร้านนี้ต้องเคยมีดราม่ามาก่อนเชื่อผมไหมน่าจะมี story ประมาณนึงแหละไม่งั้นไม่มีแบบกำหนดแบบ ละเอียดถี่ยิบขนาดนี้จริงๆนี่คือคุณน้ำซุปเรามาแล้วนะฮะ
นั่งผิดฝั่งแล้ว
ลอง test หม่าล่าก่อนเลยดีกว่า น้ำซุปหม่าล่าครับ น้ำดำ ก็ได้เห็นสีหน้าผมและอาการแล้วเนี่ย หม่าล่าปลอมครับหม่าล่าโคตรปลอมเลยแล้วก็น้ำดำอ่ะติดหวานไปหน่อยติดหวานไปหน่อยแต่หอม น้ำดำโอเคอยู่เดี๋ยวก็รู้299ราชบุรีรอเลยเพ่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวรอสั่ง รอบสองแล้วกัน
สวยงามอยู่นะฮะน่าจะบางประมาณแบบมิลนึงเท่านั้นเองสวยๆเลยเทสหม่าล่าครับ มาเดี๋ยวผมจะเทน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มฝาขาว อุ้ย ย่อย ของก้าวผสมใช่ป่ะ โอ้โหโอ้โห กูละน้ำจิ้มเด็กเหมาะที่สุดแล้วลองดูนะฮะสเปอร์นี่ไงมาแล้วมาแล้วให้ชิมแบบไม่จิ้มเลยนะครับ คุณเดี๋ยวเราลองดูกับคุณไข่น่ารักน่ารักอ๋อหายหาย เหรอ จำงานนี้รอดูเลยครับคุณผู้ชม อย่า ที่ราศีดีกว่า
หมูสามชั้นนะ เอาอีกป่ะ
ดีมาก
ปลาเปิดเป็นไฟไส้กรอกมาหนึ่งดิ
การเดินทางของเราครับกรุงเทพราชบุรีกับร้านนี้ครับผมชิน
กินเป็น
เซนชาบูราชบุรีได้ลงสงครามไปแล้ว
มาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
พี่ก้าวทำอะไรพี่ก้าวทำอะไร
เอาเลยเหรอพี่เอาทีเดียวเลยเหรอ
มาอย่างนี้เหรอจัดให้ครับ
จบเร็วเลยนะครับ
ผมขอไอ้นี่ครับมีหยก
อะไรครับ มี
ใช่ครับได้อยู่มีหยก
อย่า เรียนอันนี้ดูบ้างนะเขาเรียกว่านะ
หมูเด้ง
หมูเด้ง ไม่อร่อย
ค่อยๆนะครับ
ได้รู้เลยร้อนควันขึ้นขนาดนี้ โอ้โห ร้อนว่ะโอ้ ข้าวเทียมครับคนละอันนะ
คนละหนึ่งถาดด้วย
เนี่ย
โอ้โห ว่าไม่ต้องมีหรอกหมาล่าน้ำดำหม้อเดียวดีกว่าเนื้อสัตว์กับน้ำดำดีมากครับก็ถ้าแบบพวกซีฟู้ดพวกอะไรต่างๆให้ไปลงหมาล่าเอามันเปรี้ยว ข้อสรุป
รอก่อนเด้ยังไม่หมดแถวแรก
ไม่ถึงว่าแต่หนึ่งก้อนน่ะเหรอที่หมดแล้วที่แดกกันนะนี่มันมีสัตว์ด้วย เนื้อดีใบพายเขาดีเป๊ะมาทุกก้อนเลยทุกจานเลย แล้วก็ประโยคนี้ก็มาถึงครับที่พนักงานเดินมาบอกว่ารบกวนรอเนื้อสักครู่หนึ่งนะคะเราแดกหมดก้อนแล้วครับตอนนี้1 <laughs> กิโลผ่านไปสะใจว่ะ ยังไร้วี่แววเธอเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
คือไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ก้อนใหม่ครับนี่ดูว่าเป็นก้อนใหม่นะ
อ้าวมึงไม่กินหมูบ้างเหรอ
กินนะพี่กินอยู่เรื่อยๆเหมือนจะ
อ๋อไอ้เหี้ย
เหมือนจะ
มันกินแหละแต่มันไม่ทันไอ้สัตว์หมดแล้วแหละไอ้เหี้ยอยู่ที่กูละ
หันแวบหมดหันแวบหมด
อ๋อสั่งข้าวกระเทียมมาฝั่งนู้นเขาฝากรีวิวมาครับว่า ข้าวกระเทียมที่จัดมาเหมือนข้าวมันไก่ <laughs> เราเคลียร์ฝั่งน้ำดำเรียบร้อยแล้วครับได้เวลาของพวกเขาแล้ว
เหมือนยังแข็งอยู่เลย
เขาเพิ่งสไลด์เมื่อกี้เลยไงก็เล่นแดกหมดเลยนี่ที่เขาสต็อกไว้เราแดกเกลี้ยงเลยที่ เราโต๊ะเดียวมาแดกไม่สามโต๊ะเมื่อกี้ยังไม่วุ่นวายเท่าเราเลย
คือนี้ตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยมาเดินบอกลูกค้านะว่ารอเนื้อสักแป๊บหนึ่ง ประวัติการอะ
เฮ้ยเหมือนเดิม
เดิมเนี่ย
เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมให้มัน ลายมันไม่สวยเท่าอันเก่า ยาวๆเลือกโต๊ะผิดชีวิตเปลี่ยนเดินเป๋นะ
เฉยเลย
กรุบกรอบเดียว
จริงตอนนี้เป็นร้านชาบูที่ติดใจไส้กรอกกันไอ้นั่นก็สั่ง เมื่อกี้ อีกแล้วครับเซตสุดท้ายของเราครับคำพูดเดิมนะฮะเนื้อหล่อสักครู่นะคะ <laughs> เอาอีกแล้วชี้อันนี้สวยขึ้นครับก้อนนี้เปิดโทษเปิดโทษเปิดโทษ
เปิด ค่ะ เออ
ไอ้ยะ ยังกับอาหารภัตตาคาร ตอนแรกกูว่าคีบกะว่าเดี๋ยว3ชิ้นที่ละ3ชิ้นแล้วกันไม่ใช่ เขารวบหมดเลย
ไม่ได้อะ มันไม่ได้อะมันบางไปอะ
แต่แบบนี้กับรวมกันเยอะๆอร่อยกว่า
อันนี้หอมมาก
ใช่อันเนี้ยหอมกว่า
อันนี้หอมมาก โอ้โหมึงเห็นไหมเนี่ยกูหมดไป3ถาดแล้วเนี่ยมึงเงินได้เศษจากกูไปโอ้
ตรงเนี้ยน้ำหนึ่ง
ปลายเนื้อสินะ ทีละคนคนนี้ก่อนเอากินไปแล้ว เป็นไงบลูเบอร์รี่
รสนมอ่ะ
โอเค
บลูเบอร์รี่ไม่ค่อยออก
อืมไม่เหมือนมะนาวร้านอื่นเลย
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวหอมกว่าร้านปกติทั่วไป
ปลาแรมนะ
อร่อย คนชอบเปรี้ยวดีเลย
มันรสนมอ่ะ
ตรงนี้ดีอันนี้ดี
บลูเบอร์รี่ไม่ค่อยออก หามะนาวมาดิ
มะนาวไม่ได้แบบมะนาวเขียวๆทั่วไปตามตลาดอะ ดีเลย
นึกถึงไอติมวอลที่เป็นรสมะนาวอ่ะ
อืม
รสนั่นแหละ
แห้งอ่ะ
มีรสดัดขึ้นมาหน่อย
โอ้โหโคตรเท่เลยครับ วาฟเฟิลเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของเราแล้วครับกับอาหารชิ้นนี้ครับผมวาฟเฟิล
อร่อยว่ะ
อร่อยไม่ผิดหวังดี
มาครึ่งเดียว หน่อยเดียว
ลืมครับเมื่อกี้เราออกมาจากร้านกันแล้วแล้วก็ลืมว่าสรุปให้ฟังไว้ยังไงนะฮะสรุปก็คือตอนนี้เรา in love กับน้ำดำอันเดียวเท่านั้นง่ายๆเลยคือน้ำดำอย่างเดียวคุณเนื้อดีมาก299เบสเสร็จแล้วสรุปมาจะตกสงวนอยู่ที่ราคาที่326 บาทต่อคนก็คือมัน299บวกบวกนิดนึงใช่ไหมมันเบ็ดเสร็จจะอยู่ประมาณนี้ตีไปคนละ330 บาทต่อคนครับแล้วก็เนื้อดีทุกอย่างเนื้อดีตลอดทั้งหมดเลยแต่เนื้อเขาก็มีแบบเดียวนะวอฟเฟิลดีขนมโอเคใช้ได้อยู่ของกินดีของทานเล่นดีอยู่ถ้าถามว่าเราจะกลับมาซ้ำไหมซ้ำได้ร้านนี้โอเคเห็นด้วยถ้าชอบเผ็ดก็ฝาดำไม่ชอบเผ็ดก็ฝาขาวครับผมจิ้มไข่ได้เฟี้ยวๆเลยในร้านก็จะมึนๆนิดนึงเหมือนเขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยเจอลูกค้าแบบเราเท่าไหร่นะก็วู่วามมาตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นโต๊ะอื่นเขาก็สั่งกันอ่อนโยนนะมีเราเนี่ยดูแบบเดี๋ยวรอเนื้อสักครู่นะคะรอเนื้อสักครู่นะคะรอเนื้อสักครู่นะคะโคตรมันโอเคครับร้านนี้ครับชื่อร้านว่าอะไรนะ
ชินเซ็นครับชาบู
ชินเซนชาบูราชบุรีครับก็อยู่แถวๆตัวเมืองแหละเลยโรงพยาบาลกับโรงเรียนอะไรสักอย่างเลยโรงพยาบาลสนามของอะไรของราชบุรีอ่ะตัวเมืองลองดูผมว่าพวกคุณรู้จัก ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Buffet Killer ด้วยครับขอบคุณครับ